โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะตอนขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับนี่อยู่การรีวิว skin ใหม่ของ Yorn นะครับ Trigonometry Master Yorn นะฮะก็เป็น skin ตรีโกณมิตินะฮะ Master นะเป็นอาจารย์ตรีโกณนะของ Yorn นะฮะก็มาในรูปแบบการสุ่มกระดานนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า skin นี้เราเสียกันกี่คูปองนะฮะก็มันเป็นการสุ่มกระดานแล้วมันก็จะมีตั้งแต่กดไม่กี่ครั้งได้นะครับหรือขั้นเหมากระดานนะตอนนี้ดอยมีอยู่ 8,000 คูปองนะครับ ไปลุย อันแรกผ่านไปนะ20ครับ19นะยังไม่ยัง คือช่วงนี้ดวงดีมาเยอะนะแต่ส่งพวกกระดานเนี่ยดอยจะเหมาบ่อยนะครับ ว่างั้นงี้ก็ได้ครั้งนี้แล้วกัน59โป้งนะครับตอนนี้ประมาณ120ปองละผ่านไป ดูไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่เลย ไปแล้วครับ300ปองแล้วผ่านไป นี้ประมาณ450นะ คร่าวๆเริ่มละเหลือเริ่มเหมากระดานละ เหลือ4อันจะเหมากระดานละตอนนี้ประมาณ800ปองละ เฮ้ยโห800ปองทุกคน นี่มาแล้วดูมือด้วย กิจงายชวนเล่นจับอันดับ <laughs> ใจเย็นๆกิจงาย มาแล้ว ได้อยู่นี่ ถ้าดูตรงมือมันดีๆมือมันจะมีเป็นสูตรคำนวณอยู่นะครับเอาใหม่ดอยให้ดูภาพช้า นี่ตรงมือนี่นะมีสูตรมีองศา เท่อยู่เท่อยู่เป็น skin ที่ค่อนข้างเท่และมีลูกเล่นเยอะอยู่นะฮะไปอย่าไปดูดีกว่าว่า skin มันสวยขนาดไหนนะสับ Yorn ตัวนี้นะฮะ นี่นะก็เป็นเลกเตอร์รองเท้าน่าจะพอหนีได้นะ ตอนนี้เรา รีบขึ้นของฟาร์ม ขึ้นรองเท้าอ่ะ อยากสูตรคณิตศาสตร์กัน ตรีโกณมิติ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด เนี่ยจำได้แม้ว่าไม่ได้เรียนมานาน ก็บอกว่าถูกเรื่องไหมเนี่ย <laughs> สรุปอ๋อพี่ดอยผิดครับ นี่เรื่ององศา360องศา มีสูตรมาเป็นสูตร นี่ฟาร์ม2กองแบบเฟี้ยวๆ ได้อยู่ครับ นี่ meta นี้มันต้องเป็น meta ที่ป่าต้องฟาร์มหลายๆกอง นี่แล้วก็เป๊ะเดินเข้ากลางโอ้โห timing แบบเป๊ะๆสรุปโดนดัน ไม่ได้เดินไปฟาร์มกัน เรียบร้อยสวยงามป้าฟาร์มต่อครับ เพื่อหลุดปะเนี่ย ไม่ creep หลุดปะเนี่ยโอ้โห creep หลุดแน่นอนเพื่อนนะนึกว่าเพื่อนจะช่วยตันให้ทีนึงเมื่อกี้ไม่เป็นไร มันจะฟาร์ม late หน่อยๆนะเวลาเล่นพวก carry ป่าอะไรเงี้ยถ้าเราแบบ ให้ตีมี่พาเดินแล้วแท็กกลางด้วยมันก็จะแบบไม่ได้ฟาร์มตรงเวลาเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ ฟาร์มเสร็จเลนที่เอาหน้าเดินสุดก็เป็นเลน carry เนาะ ก็ พาเดินมา เล่นบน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 เอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน รอดไปเนี่ยโอ้โหชุดใหญ่เลยโอ้โหชุดใหญ่เลยตอนนี้ เพื่อนโดนเปิดครับชุดใหญ่เลยวิ่งหาเพื่อนก่อน มาอย่าทำฉัน วิ่งอ่ะ หวยยังรอดไปได้นะ โดนนกโดนนก โอ้โหโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เขากลิ้งเข้ามาโอ้โหสวยสวยอยู่พลาดอยู่เขาพลาดอยู่เจ็บแต่นกมันอะไรไม่รู้ ฉันไม่ชอบนกเลย ไปแล้วจังหวะนี้แหละโอ้โหโดดมากลางวงนี้โดนนวดแน่นอน double kill บอกเลยว่าเกิด ตอนนี้นะฮะ creep มีไหม creep ไม่มี ไม่มีก็ฟาร์มเนี่ยฟาร์มมังกรนะ ยิงตัวนี้สิลูก นี่ยอนเป็น carry ตัวเดียวที่ last creep หลาย wave ได้นี่เราต้องเล็งกัน โดนบอลเนี่ย โอ้โหจังหวะนี้มันจังหวะ last shot ยอนมันยิงทะลุโล่ดีแลกได้นะถ้าดอยจะไม่ผิดนะ ไว้ลองจังหวะอื่นจังหวะนี้ดูอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด ไปก่อนนะฮะ อันนี้เราเน้นวิ่งไปฟาร์มครับ เล่นพวก carry ป่าต้องรวยนะ ถ้าไม่รวยนี่แห้ง เราเล่นยอนเนี่ยสามารถใช้ ulti คู่กับการฟาร์มได้นะเกิดเรายิงไป last shot ในเลนได้ก็อาจจะได้ตังค์นะครับก็จะฟาร์มไวมากขึ้นเห็นไหมดอยเซตนี่ก่อน เห็นไหม แท็กทุก wave นะแท็กทุก wave นี่ เทคนิคพวกนี้มันจะแบบ ดูแบบ ไอ้แย่งตังค์เพื่อนนิดนึงนะแต่ถ้าเราเกิดมันก็จะแบกได้ไง งั้นเราก็ต้องแบบ เก็บตังค์ทุกที่ที่มีโอกาสนะฮะนี่โอ้โห warp กันอย่างนี้ได้อย่างไรกัน นะโอ้โหมันนัวมากเลยครับ ดูไม่รู้เรื่องเลยแต่ผมกดยิงเรื่อยๆมันก็จะล้มหมดแล้ว จังหวะนี้แหละมันโอ้โห จะบอกกำลังจะโชว์ Feel the Sun Feel the Sun ไม่เท่เลยอะ <laughs> โถแล้วเมื่อกี้แบบ ไวโอเลตปล่อยเราเนี่ยเรา Feel the Sun โดนมันจะหล่อหน่อย ได้แล้วมาแล้วเทมชิ้นหลักเลยครับดาบคริ คริคริคริยิงไปไม่ last shot แต่ไม่เป็นไรเผื่อได้ อันนี้ยังไม่5 นาทีเราตีป้อม dark ไปก็ไม่จะแตกยากนะครับเพราะงั้นต้อง ไปทำเลน carry นะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็5 นาทีแล้วฟาร์มไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวก็ ฟาร์มวนนะครับ เดินไปกลางก่อนเนาะ โอเคมาฟาร์ม เพื่อนบนข้างบนนะ ทันป่ะดูก่อน ถ้าไม่ทันต้องน่าดูก่อนว่าเพื่อนเคลียร์ wave หมดยังถ้าเคลียร์หมดแล้วก็แค่เดินไปเคลียร์ให้หมดนะครับ เดี๋ยวจะหมดแล้วเฮ้ยเพื่อนสวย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  ไปจัดเลยโหเพื่อน โหแต่ว่าช็อตนี้ไม่ค่อยดีนะ เอายิง ปิ้ว ล้มหนึ่ง มีเลเซอร์ซูเปอร์เลเซอร์มา ยิงกันยิงกันยิงกัน ยิงไม่ถึงยิงไม่ถึงนัดหนึ่ง เอ้ยเอาวะเอาวะ double kill แล้ว วันนี้เขาโดดไปไหน อ๋อแล้วดีแลกเขาหนีไปแล้วดีแลกยังอยู่ดีแลกเนียน ตีไปกิน โดนลัดไม่เป็นไร เป็นได้คือเอ้ยมีริกเตอร์แอบมาอยู่ใน buff ฟ้าเราเมื่อกี้เราเห็นผ่านๆแต่ไม่เป็นไร วิธีการแก้ปัญหาการโดนดักคืออะไรอ๋อก็ไม่ต้องเล่นตรงที่เขาดักไงครับไปเล่นอื่น <laughs> ดัน wave เนี่ยถ้าเขาไม่เดินมาดักเราต่อเขาก็จะเสียเวลาฟรีแล้วก็ดัน creep กันให้เขาเสียเวลาดักไป ริกเตอร์ไม่อยู่ตรง buff ฟ้าหรอนั่นไงนั่นไงเป๊ะเลยนึงช่วยไปโอเลยกัน นี่ คือเขา แต่ตายแล้วน่ะ นี่ไป damage ขี้ขาวขี้ขาว ไปพอละนานละนานละเดี๋ยวไม่เป็นไร ฟาร์มก่อน ที่เล่น carry ป่าดีต้องรวยพอรวยแล้วทุกอย่างมันจะง่ายนะครับ จะง่ายขึ้นเหมือนแบบปอกกล้วยเข้าปาก ก็แย่แล้วจะตายแล้วเนี่ยโอ้โห เพื่อนจะโดนเพื่อนโดนโอ้โหโดนยืนแช่ตีไม่ได้ เจ็บปวดว่ะโอ้โหดันอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้โหแตกแน่นอนจานฉบับนี้ แล้วครับยิงกันตีมาครับ last shot ปี๊ด เต็มโลเลย
An enemy has been defeated.
ไม่คูลเลยอ่ะ ไม่ทำงี้อ่ะ ulti ดีแลกทำ ulti ยอนดูแย่
An enemy has been defeated.
เนี่ยต้องแก้ปัญหาการโดน stun ด้วยการออกสลิกสติงนะครับ เนี่ย
Ally has been defeated.
มาแล้วเริ่มรัวแล้วครับ 5,800 แล้วคอมโบตีมี่มันช่วยได้จริงๆนะ 5 ทีแล้วผมลองยิงยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
Your team has destroyed a tower.
ตัวเรามีข้อเสียนะคือมันหนียากนะถ้าโดนล้วงนี่น่าจะรอดยากอยู่ ขึ้นมาแล้ววะลิเตอร์ ว้าวเริ่มรูดเริ่มรูด <laughs> ตอนนี้มีต้องได้ป้อมกลางนะถึงจะเดินเกมง่ายนะไม่งั้นมัน ติดนะครับแบบจะเข้า dark จะอะไรก็ติดไปหมดนะเพราะงั้นตีป้อมกลางให้ได้ก่อนนะ เป้าหมายสำคัญในตอนนี้ ที่ออกเป็นเจาะเกาะก่อนนะเพื่อเดินเกม แทงเขามีอยู่นะตอนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องออกเป็นมูลานะ โอ้เขามีพีป้อมด้วยฮัลโหล ใช่ปะเนี่ยเอ้ย ยิงทะลุได้นะเมื่อกี้ดอยเช็คละโดนนี้เจ็บนะเนี่ย วิ่งกันวิ่งกัน เอ้ยโดนลูดว่ะโดนลูดมีคนโดนลูด เอาแล้ววิ่งมาอย่างนี้หมดดี นะเมื่อกี้ ulti ดีแลกนะครับโดน Yorn passive ยิงทะลุได้นะมันเหมือนแบบมันเป็น AOE ครับมันก็เลยแบบว่าไม่เป็น projectile นะ skill ของ Yorn เนี่ย passive
An enemy has been defeated.
มาแล้ว
Team has destroyed a tower.
จังหวะนี้ฟรี
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a
หลู
สวัสดีฮะ
tower.
แป๊บนึงนะนนท์พี่อัดคลิปอยู่
อุ้ย ได้เลยครับเดี๋ยวผมมิ้วมาก่อน
Team has destroyed a tower.
มาละ ร้อยเกิด ครบมาตี dark กันเถอะ818ไม่มีคนช่วยตีป่ะ ไม่บวกกันหมดแล้ว
Onslaught. Bloodbath.
เรียบร้อย เป็นเพื่อนเราจะสนุกกับการบวกเนาะแต่เราขอฟาร์มก่อนแล้วกัน <laughs> 8,600แล้วจะฟูแล้ว อันนี้รัวๆที่700ครับมันยิง7นัดนะอย่าลืมนะว่ามันแรงขนาดไหน เอาแล้ว คือเวลายิง passive อาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องยืนยิงจนครบก็ได้นะเพราะว่า เรายิงเร็วแล้วไอ้หลายๆคอมโบมันจะเหมือนจะ burst ได้ไวกว่านะการลูด เหมือนมันยิงประมาณแบบ 5-6 นัดก็กำลังดีนะ แล้วก็ DPS ได้เหมือนกันเดี๋ยวเวลาอยู่ไกลยิงลูดเต็มจังหวะดีกว่า แล้วเขาเปิด ulti แล้ว นี่ต้องขึ้นบนนะ700ว่ะ ยิงป้อมได้นัดละ70 นี่ ulti 1,400โหฟิน
Your team has destroyed a tower.
ลูดนี่200 200 200มันยิงเป็น 1% 1% damage ของ HP เนาะเพราะงั้นมันแรงขึ้นไม่ได้นะยกเว้นใช้เพิ่มอัตราการ cri นะครับเพิ่มความแรง cri ผู้ผิด โอ้อันนี้ไม่ใช่แล้วนี่อันนี้ติมี่ต้องชุบแล้วติมี่เสื้อลุกขึ้นมาแล้ว ไม่น่ารอดวะ อย่างโยนเลยวิ่งอย่างสูงเลยเราอยากฆ่า Doyser มีท่า warp ไหมนั่นน่ะสิมีปะวะ เหมือนจะไม่มี ทำไมหิวอยากยิงไงอยากยิงตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ยิงเลยเฮ้ยแต่ได้ข้ามมา10ตัวตอนไหนวะเนี่ยดูไม่ทัน สงสัยเมื่อกี้อาจจะปล่อย skill ไว้ได้เยอะอยู่ เฮ้ยเอามาเอาลูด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 ขอลูดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยดีแลกดีแลก โอ้โห skill แรงเหลือเกิน เฮ้ยมีก่อเกิดแล้วมาห้าวได้มีก่อเกิดแล้วห้าวได้มาดิครับมาดิครับมาดิครับ
Double kill.
ดีแลกกดเกิดมาปะเนี่ยชัวร์เลย
You have defeated an enemy.
ปล่อยนี่ไปก่อน วงกลมก่อน ไม่มีลิกเตอร์อยู่ข้างหลัง แล้วเหรอ จบอย่างรวดเร็ว เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
ได้อยู่
Victory!
สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ <laughs> ถือเป็นตัวที่เล่นยากเหมือนกันนะใน jungle เนี่ย Yorn เนี่ย ประมาณนี้ ครับก็จะประมาณนี้สำหรับการรีวิวนะฮะTrigonometry Master Yorn นะฮะหรือชื่อไทยๆว่าตรีโกณมิตินะฮะที่ว่าตัวมันค่อนข้างเล่นยากไปหน่อยนะใน meta นี้นะด้วยความที่ลิกเตอร์มันแบบว่า โผล่มาเยอะมากนะมาหลอกเลนอะไรเงี้ยคือแบบตัวจับตัวขาตายค่อนข้างเยอะนะคือมันตัวมันคล้ายๆกับเทวานัสมากเลยแต่ว่ามันแบบ nerf ในส่วนของวิ่งเร็วของ passive ออกไปนะครับ stun น้อยลงอะไรพวกนี้ damage มันก็ drop ลงไปมันก็ทำให้ Yorn ช่วงนี้ค่อนข้างเล่นยากนะแล้วก็พบเห็นได้น้อยลงเนาะเราจะมาเห็นพวกคาเฟนี่มากกว่าคาเฟนี่เทลอะไรเงี้ยไวโอ เอลสุอะไรก็ว่าไปมากกว่าที่มาเจอยอนนะยอนก็เลยตกกระป๋องไปนะช่วงนี้นะแต่ไม่เป็นไรอยู่วันหนึ่งคิดว่ายอนน่าจะกลับมาได้นะฮะประมาณนี้แล้วกันครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะแล้วเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน